คือตายแน่ๆห้องเนี้ย ไอ้มึงจะตายวะมันมาแล้ว
แล้วมึงจะพูดทำไม
I am imposter.
จะพูดทำไม ห้องไหนเนี่ย
ไม่เห็นมันไม่เห็น ห้องน้ำมันห้องน้ำมัน กูแล้ว รู้ใช่ไหมครับผมว่ารออะไรครับ อย่าเพิ่งดิคุณรอก่อนดิ คุณอย่าโลกดิคุณอย่า
Surprise, motherfucker.
โลกเข้าใจไหมกูไปแล้ว นับยังชมพูนับยังชมพูไปนับชมพูไปนับครับไปนับครับ
2 9ไปแล้ว
โอ้โห
พี่อเล็ก
ไอ้น้องบีมโดนแล้วโอ้โห น้องฟองเสียเหลี่ยมพี่แล้วน้องฟองรู้ตัวป่ะ
พี่หาแค่คนเดียวตอนนี้พี่หาแค่คนเดียว
อันนี้ใช่ไหม
พี่อเล็กอยู่ไหนวะหาพี่อเล็กไม่เจอเลย
ไม่เจอหรอกไม่เจอหรอกคือพี่พิวมากนะจริงๆพี่ไม่เหมาะสมกับเกมแบบนี้นะ เย้ย เราต้องพร้อมประจำตัวครับเข้าที่เตรียมตัวระวัง รู้ใช่ไหมครับผมว่ารออะไรครับ คุณอย่าโลกดิคุณอย่า
Surprise, motherfucker.
คุณอย่าโลกดิคุณอย่าโลกเข้าใจไหมกูไปแล้ว ไปแล้ว คุณเลือกผิดทาง คุณเอ็นเทมคุณเลือกผิดทาง
โอ้ยหาความรักความเมตตา
คุณเลือกผิดทางอ๋อเราอยู่นี่ เสียใจด้วยนะครับ อยู่ดีๆก็วิ่งตามฆาตกร
วิ่งตามเคียงคู่ข้างกัน
อย่างนี้มันเหลี่ยมเยอะนะครับขอไว้ก่อนครับ
หาพี่อเล็กให้หน่อยมาร์ค
พี่อยู่ห้องพยาบาลพี่
โอ้โห เปลี่ยนเหลี่ยมเปลี่ยนเหลี่ยมโอ้โห
เอามันสักที
เฮ้ย
พี่อเล็กอยู่ไหนมอบ
Nope. เสียใจด้วยนะครับวันนี้พี่เพียวเฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็นเฉยเฮ้ย ไม่เห็นเลย แต่ว่าเนี่ยคือห้องเทพของผมเลยรู้คนรู้ใช่ไหม
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยตกใจมึงไอ้ชิบหาย ผมรอดชนะแล้ว
พี่อเล็กโคตรพริ้วเลย
จะจับพี่มันยังเร็วไปอีก10 ปี 4 5 6 7มึงนับดิมึงเป็นไม่เหลือป๊อก
2
เออ
9 Let's go
โอเค อย่างนี้แหละ เนียนจักเนียนจัก
เดี๋ยวกูแตก
ไม่มีเลยตอนเนี้ยคือไม่มีนะ ไม่มีหมายถึงไม่มีที่ยืนแล้วชิบหาย ขยบหน่อย โอ้โหอึดอัดจัด โอเค
Yeah, boy.
ป๊อกจะอ่อนป๊อก ไม่มีใครอยู่แล้วผมออกมาเหมือนกันอะผมออกเหมือนกันอะอันตรายเกินว่ะแม่งเริ่มรู้แล้วว่ะ
พี่อเล็กพี่อยู่กับใครพี่
พี่ไปไปอยู่วะจังหวะจูช็อตนี้สุขภาพไกลพ้นช็อตนี้หลบปึ๊บหลบนี่โอ้โหยังช้ำ อ้าวมันหลบอยู่นี่ <laughs> เว้ยแบบไหนดีวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 โอ้ยอย่าโอ้ยอย่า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 
No, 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 no.
อย่าทำกูเลยปล่อยกูเถอะเอื้อ
โอเค
ผมไปรอทุกคน ซ่อนแอบนะครับซ่อนแอบนะครับเกมนี้ซ่อนแอบนะครับ สีขาวเป็นใช่ไหมป๊อกใช้สีขาวใช่ไหมป๊อกฮัลโหล
ใช่ใช่ ป๊อกแอบอยู่ป๊อกแอบอยู่พี่
มึงไม่ต้องแอบมึงต้องหา เฮ้ยอยากโดนตายจังเลยอ่ะ กี่วิวะกี่วิวะกูไปละ เฮ้ยอย่าเพิ่งเจอพี่ไม่ต้องตกใจพอพี่พามาเชือดแล้วพามาเชือดแล้วพามาเชือดแล้วนั่นแหละเรียบร้อย
อุตส่าห์ล่อพี่อเล็กมาให้ตัว
อยู่ฝั่งนี้ด้วยคือตายแน่ๆห้องเนี้ย ไอ้มึงจะตายวะมันมาแล้ว
แล้วมึงจะพูดทำไม
ไม่เห็นมันไม่เห็น ห้องน้ำมันห้องน้ำมัน กูแล้ว เรารอดมาพี่ก้อง โอ้โหพี่ก้องตายแล้วพี่ก้อง อุ้ย อุ้ย อุ้ยไม่ได้แล้ว อุ้ยโอ้ยติดติดติดโอ้ยโอ้โห ติด กูติดโอ้โหตายเลยป๊อกลงมาป๊อกลงมาป๊อกลงมาเฮ้ยป๊อกอยู่ตรงกลางพี่ก้องไปขวาแล้วป๊อกป๊อกไปขวาแล้วไปขวาแล้ว
พี่ก้องพี่พี่ก้อง
ห้องน้ำมันไปห้องเดิมไปห้องเดิม เขาอยู่เฉยๆวิ่งไปหาเขาอะ กูจะบอกเพื่อพี่ก้องไปเพื่ออะไรวะเนี่ยเมื่อเขาวิ่งมาฆ่าตัวตายเนี่ย บนสุดบนสุดบนสุดไปบนสุดก่อนไปบนสุดก่อนเดี๋ยวมีอะไรให้เห็น มีอะไรเล่นมีอะไรเล่นขวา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 ซ้ายซ้ายซ้ายลงมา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 น้องมีอยู่ขวาล่างแล้วอ้าวน้องเรียบร้อย
เจอแล้ว ไปไหน
หนีไปลงซ้ายลงซ้ายลงซ้ายลงไปแล้วไปนู่นแล้ว อยู่ห้องไฟป๊อกห้องไฟ ไปต่อไปต่อถึงแล้วถึงแล้ว พี่ไม่เคยใส่ร้ายใครนะ
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน